สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็มาพบกับครูยี่ในรายวิชาสุขศึกษา EP ที่ 8 นะคะ วันนี้เราจะเรียนในเรื่องของอะไร เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ เด็กๆ คะวันนี้นะคะเราก็จะมาเรียนรู้ในเรื่องของข้อมูลข่าวสารเพื่อการสร้างเสริมสุขภาพนะคะ สิ่งที่เราจะต้องเรียนในคลิปวิดีโอนี้ก็คือเว็บไซต์สายด่วนสุขภาพ สถานบริการสุขภาพนะคะ แล้วก็การใช้ข้อมูลข่าวสารในการสร้างเสริมสุขภาพนั่นเองนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ ข้อมูลข่าวสารเพื่อการสร้างเสริมสุขภาพ ข้อมูลข่าวสารคืออะไรนะคะ เดี๋ยววันนี้ครูยี่มีคำตอบในคลิปวิดีโอนี้เลยค่ะ ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลยค่ะ
ความหมายและองค์ประกอบของการสื่อสารข้อมูล การสื่อสารข้อมูล Data Communication คือการรับ ส่ง โอน ย้าย แลกเปลี่ยนข้อมูล จากผู้ส่งสาร ผ่านตัวกลางไปยังผู้รับสาร โดยมีจุดประสงค์ให้ผู้รับสารเข้าใจข้อมูลของผู้ส่งสาร ซึ่งสามารถแบ่งทิศทางในการสื่อสารได้ 3 ประเภท ดังนี้ 1. การสื่อสารทิศทางเดียว Simplex Transmission คือการสื่อสารที่มีผู้ส่งสารเพียงคนเดียว ผู้รับสารจะทำหน้าที่เพียงรับสารเท่านั้น โดยจะไม่มีการตอบสนองว่าได้รับสารนั้นหรือไม่อย่างไร ตัวอย่างเช่น การฟังรายการวิทยุ ผู้จัดรายการวิทยุจะทำหน้าที่เป็นผู้ส่งสาร และผู้ฟังรายการวิทยุเป็นผู้รับสาร โดยในขณะที่ผู้รับสารฟังรายการวิทยุอยู่นั้น จะไม่สามารถตอบสนองผู้ส่งสารได้ว่าเข้าใจข้อมูลในรายการได้หรือไม่อย่างไร 2. การสื่อสารสองทิศทางสลับกัน Half Duplex Transmission คือการสื่อสารที่ผู้ส่งสารและผู้รับสารผลัดกันทำหน้าที่ผู้รับสารและผู้ส่งสาร แต่ในระหว่างที่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งทำหน้าที่เป็นผู้ส่งสาร อีกฝ่ายหนึ่งจะต้องทำหน้าที่เป็นผู้รับสาร ซึ่งการสื่อสารประเภทนี้ ผู้รับสารและผู้ส่งสารจะไม่สามารถตอบโต้กันได้ในขณะเดียวกัน ตัวอย่างเช่น การใช้วิทยุสื่อสาร ผู้ใช้วิทยุสื่อสารจะต้องผลัดกันทำหน้าที่รับและส่งสาร เมื่อฝ่ายหนึ่งทำหน้าที่เป็นผู้ส่งสาร อีกฝ่ายหนึ่งจะต้องทำหน้าที่เป็นผู้รับสารสลับกันไป 3. การสื่อสารสองทิศทางพร้อมกัน Full Duplex Transmission คือการสื่อสารที่ผู้ส่งสารและผู้รับสารผลัดกันทำหน้าที่รับและส่งสารในช่วงเวลาเดียวกัน ปัจจุบันนิยมใช้การสื่อสารประเภทนี้มาก เนื่องจากมีความสะดวกรวดเร็ว และผู้สื่อสารสามารถตรวจสอบความถูกต้องของข้อมูลได้ทันที การสื่อสารไม่ว่าจะกระทำด้วยทิศทางใด จะต้องอาศัยองค์ประกอบการสื่อสารที่สำคัญคือ 1. ผู้ส่งสาร sender ทำหน้าที่เป็นผู้ส่งข้อมูลไปยังผู้รับสาร ซึ่งอาจเป็นมนุษย์ สัตว์ หรืออุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ต่างๆ ตัวอย่างเช่น น้ำหวานชี้นกให้น้ำผึ้งดู ผู้ส่งสารคือ น้ำหวาน สุนัขเห่าเมื่อเห็นคนแปลกหน้า ผู้ส่งสารคือ สุนัข น้ำตาลอ่านคำตอบที่ได้จากคอมพิวเตอร์ ผู้ส่งสารคือ คอมพิวเตอร์ 2. ผู้รับสาร receiver ทำหน้าที่เป็นผู้รับข้อมูลจากผู้ส่งสาร อาจเป็นมนุษย์ สัตว์ หรืออุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ต่างๆ ก็ได้ ตัวอย่างเช่น น้ำหวานชี้นกให้น้ำผึ้งดู ผู้รับสารคือ น้ำผึ้ง น้ำใจสั่งให้สุนัขนั่งลง ผู้รับสารคือ สุนัข น้ำตาลพิมพ์ข้อความด้วยคอมพิวเตอร์ ผู้รับสารคือ คอมพิวเตอร์ 3. ข้อมูล Message ข้อมูลหรือสารดังกล่าวจะต้องผ่านกระบวนการเข้าและถอดรหัส เพื่อให้ได้ข้อมูลหรือสารที่ต้องการ ดังนั้นการสื่อสารที่มีประสิทธิภาพ ผู้ส่งสารจะต้องเข้ารหัสที่ถูกต้องและเหมาะสม เพื่อให้ผู้รับสารสามารถถอดรหัสได้อย่างถูกต้อง ซึ่งข้อมูลมีหลายรูปแบบ เช่น ภาพนิ่ง ข้อความ ภาพเคลื่อนไหว เสียง กลิ่น เป็นต้น ตัวอย่างข้อมูลหรือสารในการสื่อสาร เช่น น้ำหวานชี้นกให้น้ำผึ้งดู ข้อมูลหรือสารคือ มีนกอยู่ที่นี่ สุนัขเห่าเมื่อเห็นคนแปลกหน้า ข้อมูลหรือสารคือ มีคนแปลกหน้ามา น้ำใจสั่งให้สุนัขนั่งลง ข้อมูลหรือสารคือ ให้นั่งลง น้ำตาลอ่านคำตอบที่ได้จากคอมพิวเตอร์ ข้อมูลหรือสารคือคำตอบ น้ำตาลพิมพ์ข้อความด้วยคอมพิวเตอร์ ข้อมูลหรือสารคือ ข้อความที่พิมพ์ 4. ตัวกลางหรือสื่อนำข้อมูล Media คือสิ่งที่ทำหน้าที่เป็นตัวกลางในการนำเสนอข้อมูล จากผู้ส่งไปยังผู้รับข้อมูล ในการสื่อสารหนึ่งครั้ง อาจต้องใช้ตัวกลางมากกว่าหนึ่งประเภท เพื่อให้การสื่อสารนั้นสมบูรณ์ การสื่อสารที่มีประสิทธิภาพ ผู้สื่อสารจะต้องเลือกใช้ตัวกลางที่เหมาะกับข้อมูล และสามารถตอบสนองต่อความต้องการของผู้สื่อสารได้ 5. โปรโตคอล คือข้อตกลงหรือวิธีการสื่อสาร การสื่อสารของมนุษย์ในชีวิตประจำวัน มักจะใช้โปรโตคอลขั้นพื้นฐานที่เรียนรู้มาตั้งแต่เด็ก เช่น การพูด การฟัง และการดู ซึ่งมนุษย์จะกระทำโดยอัตโนมัติ แต่หากเป็นการสื่อสารโดยใช้ตัวกลางที่เป็นเครื่องมือหรืออุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ ผู้ส่งสารและผู้รับสารจำเป็นจะต้องตกลงกันก่อนที่จะทำการสื่อสาร และถ้าเป็นการสื่อสารระหว่างคอมพิวเตอร์หลาย ๆ เครื่อง จะต้องกำหนดโปรโตคอลของคอมพิวเตอร์ที่ต้องการสื่อสาร โปรโตคอลที่ใช้ติดต่อกันระหว่างคอมพิวเตอร์ จะใช้มาตรฐานการสื่อสารที่เรียกว่า TCP/IP Transmission Control Protocol Internet Protocol
หลังจากที่ดูมาแล้ว นักเรียนพอเข้าใจแล้วใช่ไหมคะว่าข้อมูลข่าวสารก็คือข้อเท็จจริง หรือสิ่งที่ถือว่าเป็นความจริงนั่นเองนะคะ ส่วนข่าวสารก็คือข้อความที่ส่งมาเพื่อบอกเล่าให้รับรู้กันนะคะ พอข้อมูลข่าวสารมารวมกันก็คือสิ่งที่สื่อความหมายให้รู้เรื่องราวข้อเท็จจริง หรือข้อมูลที่มีลักษณะที่หลากหลายทั้งแบบตัวหนังสือนะคะ ข้อความภาพนะคะ หรือเสียงสิ่งที่ส่งมาเพื่อบอกเล่าให้รับรู้กันนะคะ เป็นลักษณะของการสื่อสารโดยมีองค์ประกอบ ดังในคลิปที่ครูยี่ให้ดูนั่นเลยนะคะ ต่อไปนะคะเราก็จะมาดูแหล่งและวิธีการค้นหาข้อมูลข่าวสารทางสุขภาพนะคะ ก็คือการแสวงหาความรู้ข่าวสารเพื่อการบริโภคทางเว็บไซต์นะคะ เว็บไซต์ที่ให้ข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับการสร้างเสริมสุขภาพนั้นมีเว็บไซต์อะไรนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ หนึ่งนะคะก็คือเว็บไซต์ของสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาหรือที่เรารู้จักว่าอย.นั่นเองนะคะ ซึ่งเป็นหน่วยงานที่รับผิดชอบในการคุ้มครองผู้บริโภคด้านผลิตภัณฑ์สุขภาพโดยตรงนะคะ ส่งเสริมความรู้ความเข้าใจในการบริโภคผลิตภัณฑ์สุขภาพได้อย่างปลอดภัย กำกับดูแลผลิตภัณฑ์สุขภาพให้ได้มาตรฐานและปลอดภัยเองนะคะ อย่างหน้านี้นะคะก็จะเป็นเว็บไซต์ของสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยานะคะ หรืออย.นั่นเอง หน้าเว็บไซต์ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เดี๋ยววันหลังนะคะครูยี่ก็จะมาสอนนักเรียนผ่านซูมนะคะ ในการเข้าเว็บไซต์ต่างๆนะเองนะคะ ส่วนวันนี้ก็เดี๋ยวเราจะเรียนคลิปทำความเข้าใจพื้นฐานเบื้องต้นไปก่อนนะคะ ต่อไปนะคะ2ก็คือเว็บไซต์ของกรมสุขภาพจิตนะคะซึ่งเป็นหน่วยงานที่ส่งเสริมป้องกันรักษาแล้วก็ฟื้นฟูสุขภาพจิตของคนไทยนะคะใครที่มีปัญหาเรื่องสุขภาพจิตก็ปรึกษาที่เว็บไซต์ dmh.go.th ได้นะคะเป็นศูนย์กลางข้อมูลองค์กรความรู้แล้วก็เทคโนโลยีสุขภาพจิตของประเทศนะคะ หน้าเว็บไซต์ก็จะเป็นแบบนี้นะคะบางทีก็อาจจะมีรูปเปลี่ยนไปมาต่างๆเนื่องจากโอกาสต่างๆนะนั่นเองนะคะ3นะคะก็เป็นเว็บไซต์ของสำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคนะคะหรือที่เราเรียกว่าสคบนะคะซึ่งเป็นหน่วยงานที่ให้ความคุ้มครองสิทธิผู้บริโภคเผยแพร่ความรู้เกี่ยวกับกฎหมายคุ้มครองผู้บริโภครับเรื่องร้องเรียนของผู้บริโภคนะคะอย่างเช่นเราไปทานอาหารอาหารไม่สะอาดนะคะเราก็สามารถร้องเรียนได้ที่เว็บไซต์นี้ได้นั่นเองนะคะ หน้าเว็บไซต์นะคะก็จะเป็นแบบนี้นะคะพอเราเข้าเว็บไซต์มานะคะก็จะมีหน้าหลักนะคะมีเกี่ยวกับสคบกฎหมายต่างๆนะคะข้อมูลผู้บริโภคบริการสคบหน่วยงานในสังกัดนั่นเองนะคะ ต่อไปนะคะก็คือเว็บไซต์ของกรม ควบคุมโรคนะคะซึ่งรับผิดชอบเกี่ยวกับการควบคุมดูแลสถานการณ์ระบาดของโรคต่างๆให้คำแนะนำเกี่ยวกับการปฏิบัติตนการป้องกันโรคที่กำลังระบาดหรือโรคที่เกิดขึ้นใหม่อย่างเช่นโควิด -19 นะคะเขาก็จะ ให้คำแนะนำเขาก็จะให้คำแนะนำเกี่ยวกับการปฏิบัติตนของโรคถ้าเราไม่ทราบเราก็สามารถเข้าเว็บไซต์นี้ได้นั่นเองนะคะ หน้าเว็บไซต์นะคะก็จะเป็นนี่นะคะ เป็นแบบนี้นะคะ ต่อไป 5 นะคะก็คือเว็บไซต์ขององค์กรเพื่อสาธารณประโยชน์ที่เกี่ยวข้องกับการคุ้มครองผู้บริโภคแล้วก็สนับสนุนการเสริมสร้างสุขภาพ แล้วก็สนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพของประชาชนเองนะคะอย่างเช่นมูลนิธิเพื่อผู้บริโภคนะคะ แล้วก็สำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพนะคะหรือที่เราเรียกว่าสสสนั่นเองนะคะนี่นะคะก็จะเป็นเว็บไซต์นี้กับเว็บไซต์นี้นะคะมูลนิธิเพื่อผู้บริโภคแล้วก็ กองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพ หน้าเว็บไซต์ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ นี่นะคะสสสส3ตัวนั่นเองค่ะ เป็นกองทุนเนาะ ต่อไปนะคะเราก็มาดู เว็บไซต์ของการกีฬาแห่งประเทศไทยซึ่งก็จะให้ข้อมูลความรู้เกี่ยวกับ ประวัติ ของกีฬากฎกติกาของกีฬาชนิดต่างๆความรู้เกี่ยวกับหลักการการออกกำลังกายอย่างถูกวิธีและการเล่นกีฬาที่ถูกต้องรวมทั้งข้อมูลข่าวสารใหม่ๆเกี่ยวกับสุขภาพการออกกำลังกายแล้วก็การเล่นกีฬาต่างๆนั่นเองนะคะ ถ้าเราอยากรู้เรื่องสุขภาพเรื่องการออกกำลังกายเราก็ต้องเข้าเว็บไซต์นี่เลยค่ะเป็นการกีฬาแห่งประเทศไทยนั่นเองนะคะ ก็จะมีหน้าหลักก็จะมีหน้าแรกข้อมูลองค์กรการกีฬาเพื่อความเป็นอะไรคะเป็นเลิศการกีฬาเพื่อการ อาชีพแล้วก็การบริการกีฬานะคะหน้าหลักก็จะเป็นแบบนี้นะคะเดี๋ยววันหลังจะมาสอนนั่นเองนะคะ ต่อไปนะคะเราก็จะมาดูการแสวงหาข้อมูลข่าวสารทางสายด่วนสุขภาพนะคะการแสวงหาข้อมูลข่าวสารทางสุขภาพเนี่ยสามารถทำได้โดยโทรศัพท์ไปที่สายด่วนสุขภาพอย่างเช่น 1165 เป็นสายด่วนของ ยาเสพติดนั่นเองนะคะ สถาบันธัญญารักษ์กรมการแพทย์นะคะให้บริการตอบปัญหาและให้ความรู้เกี่ยวกับ สารเสพติดต่างๆนะคะ ให้คำแนะนำการบำบัดสำหรับผู้ที่ติดสารเสพติดนะคะใครที่มีญาติหรือคนรู้จักที่กำลังเสพติดสารเสพติดนะคะก็สามารถติดต่อไปที่สายด่วนนี้ได้นะคะ ต่อไปนะคะสายด่วนที่2ก็คือ1166นะคะก็คือสายด่วนสคบนั่นเองนะคะหรือที่เราเรียกว่าสำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคนะคะให้บริการรับเรื่องร้องเรียนการถูกละเมิดสิทธิ์ของผู้บริโภคนะคะให้ความรู้เกี่ยวกับสิทธิผู้บริโภคแล้วก็การคุ้มครองผู้บริโภคนั่นเองนะคะ3นะคะก็คือ สายด่วน1556สายด่วนผู้บริโภคกับอย.หรือสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยานั่นเองนะคะใครที่อาจจะยังเข้าเว็บไซต์ไม่เป็นก็สามารถติดต่อไปที่เบอร์โทรนี้ได้เลยนะคะเขาก็จะให้บริการเกี่ยวกับข้อมูลความรู้เกี่ยวกับผลิตภัณฑ์สุขภาพรับแจ้งข้อมูลแล้วก็ร้องเรียนเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์สุขภาพที่ไม่ปลอดภัย ผลิตภัณฑ์ที่สุขภาพที่ไม่ปลอดภัยก็คือผลิตภัณฑ์ที่ไม่มีอย.ติดบนฉลากนะคะ ต่อไปนะคะก็คือ สายด่วน 1323 นั่นเองนะคะก็เป็นสายด่วนด้านสุขภาพจิตฮอตไลน์คลายเครียดนะคะกรมสุขภาพจิตนั่นเองนะคะให้ข้อมูลความรู้เกี่ยวกับการแก้ไขปัญหาสุขภาพจิตการใช้ชีวิตยังไงให้มีความสุขนะคะถ้าเรามีปัญหาเรื่องสุขภาพจิตก็โทรไปที่สายด่วน 1323 นั่นเองนะคะ ต่อไปสายด่วนที่5นะคะสายด่วนที่5ก็คือ 1675 สายด่วนกินดีสุขภาพดีหรือกรมอนามัยกระทรวงสาธารณสุขนะคะให้ข้อมูลความรู้เกี่ยวกับการส่งเสริมสุขภาพและอนามัยต่างๆของเรานั่นเองนะคะ ต่อไปเรามาดูสถานบริการด้านสุขภาพกันบ้างนะคะสถานบริการสุขภาพของรัฐนะคะสังกัดกระทรวงสาธารณสุขนะคะก็อย่างเช่นพวกโรงพยาบาลราชวิถีโรงพยาบาลเลิศศิลป์โรงพยาบาลศรีธัญญานะคะโรงพยาบาลแล้วก็สถาบันสุขภาพเด็กแห่งชาติมหาราชินีนะคะนอกจากนี้ก็ยังมีโรงพยาบาลอื่นๆอีกมากมายนะคะที่เป็นของรัฐเนาะ ต่อไปเรามาดูสถานบริการสุขภาพของรัฐบาลบ้างค่ะ ก็คือสังกัดกรุงเทพมหานครนะคะอย่างเช่นพวกโรงพยาบาลกลางโรงพยาบาลตากสินโรงพยาบาลเจริญกรุงประชารัฐศูนย์บริการสาธารณสุขต่างๆที่อยู่ในกรุงเทพนั่นเองนะคะ เรามาดูสถานบริการสุขภาพของรัฐกันบ้างค่ะก็คือสังกัดส่วนราชการอื่นก็อย่างเช่นสังกัดมหาวิทยาลัยเช่นโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์โรงพยาบาลศิริราชสังกัดกระทรวงกลาโหมเช่นโรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้าสังกัดกระทรวงมหาดไทยอย่างเช่นโรงพยาบาลตำรวจนั่นเองนะคะ เรามาดูการใช้ข้อมูลข่าวสารในการสร้างเสริมสุขภาพกันบ้างค่ะก็คือข้อมูลข่าวสารทางสุขภาพสามารถนำมาใช้ในการสร้างเสริมสุขภาพได้ดังนี้นะคะหนึ่งก็คือการป้องกันการติดต่อโรคที่เกิดขึ้นใหม่และก็กำลังระบาดนะคะ 2. การเลือกซื้ออาหารแล้วก็ผลิตภัณฑ์สุขภาพที่ถูกวิธีนะคะ 3. การป้องกันการถูกหลอกลวงจาก สื่อโฆษณาที่เกินจริงนะคะอย่างเช่นกินยากินแล้วฉลาดอะไรต่างๆอย่างนี้นะคะ 4. การใช้บริการของแหล่งบริการสุขภาพต่างๆนะคะ 5. การปฏิบัติตนแล้วก็การดูแลสุขภาพของตนเองแล้วก็ครอบครัวนั่นเอง สำหรับวันนี้นะคะครูก็ หมดเวลาแล้วในคลิปวิดีโอนี้นะคะ สัปดาห์หน้านะคะ เราก็จะมาเรียนในเรื่องของ การโฆษณานะคะ แล้วก็เดี๋ยวครูยี่ก็จะพานักเรียนสอนการเข้าเว็บไซต์ต่างๆนะคะ เดี๋ยวเราจะไปเรียนผ่านซูมอีกทีหนึ่งนะคะ วันนี้ก็เป็นความรู้เบื้องต้นก่อนนะคะ เพื่อให้นักเรียนได้มีพื้นฐานก่อนนะคะ ก่อนที่เราจะไปทดลองการใช้งานนะคะสำหรับวันนี้นะคะครูยี่ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ